พ่อเหยียบสิหมา
เดี๋ยวอย่าไปเหยียบมันไปย่างไป
หมาสีหยังนี่
ย่างไปไปหายาไป
สีหยังนี่
สีขาว ไป
โอ้ขาวมันสีใจ
อืม
วันนี้เราตื่นสายหน่อยน้อง
อืม
เพราะเขามีปลาคองอยู่
ตื่นสายมาเห็นพระอาทิตย์เลย
โอ้ ตกดินอ่ะ เพราะเขา มีปลาคองอยู่หันอยู่
อืม
เออนั่นบ่รถไฟนั่น
เออในรถไฟ น่ะเห็นไหมน้องหยงรถไฟ เออ รถไฟปูนปูน
รถไฟเกยอ่ะ
เจ้
ประกองรถไฟแกอย่างนั้น
แกน้ำมัน
เอาน้ำมันไปขายบ่
ครับ
พ่อกล้องผู้หลายแท้ พ่อกล้องเบิ่งน้ำมันถัง
เออรถไฟ
ผู้หลายแท้
พูดสิรถไฟ
รถไฟ ไปไหนนั่น เขาไปในป่าบ่ โอ้ ที่เขาไปส่งน้ำมัน
พูดสิรถไฟ
ไปไปไหนนั่น พ่อกล้องเขาสิครับไปไหนอ่ะ ไปส่งน้ำมัน
เอาน้ำมันไปส่งปั๊มน้ำมัน
บ่ ปั๊มน้ำมันมันเบิดบ่
อ่า
พ่อกล้องนั่นนี่ร้อยยัง
ลอยรถ
บักลายสิไปบอกงาบักลายเห็นรถไฟเกณฑ์น้ำมันว่าสันเนาะ
อืม
ปะ
ไป
เออ
อืมหมา หมามันเห่า หมามันเห่าเด็ก
พ่อกล้อง หมามันซื้ออย่าง
ๆอืม
อันนั้นก็ ก็
ไปเลยเดินไปเลย
เอ้าพ่อกล่องก็ รถไฟน่ะ ไอ้ว่าพวกเขา
อืม
เอา พ่อกล่องพวกไฟดิมาหอยนี่ดิ
<coughs> หืม อะไรนะลูก
พ่อบักหลาเห็นขี่หมา
อืม ขี่ม้าร้ายเนาะ
พ่อกองแยกขี่หมา
ไม่ใช่ขี้หมาเนี่ยนี่รังมด นี่รังมด อืม เห็นบ่มด เห็นบ่ นี่นี่มด อืม
บ่
อืม เห็นไหมน้องหยง เห็นมดไหม
คัน คันด้วย
เออ
แล้วก็
มด
พ่อกองแล้วก็ชี้หมา หมา อย่างนั้น
ขี้ดิน
บ่
ดินโคลน
กีกีกี อินขี้โคลนขี้โคลน
ดินโคลน ดินพูดสิน้องหยง ดินโคลน
นี่ไปดูเนี่ย ฮะ บอกว่า
อืม
ว้าย
ไปน้องตกใจเลย
นั่นนั่นอะไรน่ะนั่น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 น่ะ ที่หมาปะ ก็บอกเขานำหางมาไกลเดี๋ยว ก็กล่องงามมาแล้ว
อืม อืม หืม หืม ใครมันร้องฮะ อุ้ย หัวปกเลย เดี๋ยวเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งไปล่อปลาก่อน เอาถือเอา เอาผักบุ้งไปให้ปลากินโอ้ถือไปเลยมันหนักไป
ให้พ่อดูอะไร
ย่างก่อนเออพอถือเองไป
พ่อ พ่อก่อน
อืม
ไปสองห้าสะดุกนี้มา มาเงินยาหนูเนาะ
อืม
พ่อกองมันมีเครื่องอย่าง
เงินยาหน่อย
ฮะ บอกยาหน่อย
อืม
ยาหน่อย ในป่า
เอาเอาเอาไปว่างแล้ว
บ้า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  บ้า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  แม่คุมบ้าสีม้าคนง่าย
เอออย่าไปเหยียบมันอย่าไปเหยียบมัน
เปียก
อ้าว ปลากิน มาแล้ว
อ่าเสร็จ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เออปลูกแค่นั้นแหละ
เออ <laughs>
เราปลูกยากมันไม่เกิด
เออ
อายงมาตกน้ำนะ
เอ้า
แม่คุมเด็ก
โอ้หนัก
มา
มามาอายงมา
ยา ยา ยา
โอ้ยผักบุ้งพอลอยหนี้เบิดเลย
แน่ มันสิลอยไปใส่เหรอ
โอ้ลอยหนี้เบิดแล้ว บ่ได้เอาเสือกผูกไว้
มันสิมันสิลอยไปนำทางรถไฟบ่
เออ
ยางรถไฟแล้วมันก็สิหายบ่
เออ
ตามมันบ่ เอามัน ปะตาม ตามปะ เร็วๆมันสิลอยไปนี่
ลอยไปสางมันมามาเสียบขี่ม้ามาหยงมา มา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 ลูกลูกลูกกิมซุงมาแม่ มาหยงมานั่นขี่ม้านั่น เดี๋ยวเหยียบขี่ม้า <coughs> มาเร็วมาเร็วเหม็นขี่ม้าเร็ว มามามา
ไหลเป็นน้ำทางรถไฟบ่
อืม
ผักบุ้งสิไหล ไปทางมันสิ มันก็สิ มันก็สิไป มันก็สิไหลไปนำทางถนนอยากซื้อของเล่นไหมบ่
อืม
พ่ออยากซื้อของเล่น
มาหยงมา อืมเป๊ปซี่เรียกสิเป๊ปซี่ เรียกเป๊ปซี่สิ <coughs> มาเลยพากันพากันกลับมาเร็ว เวลาพาน้องมา มาเร็วมาเร็ว พาน้องมาลูก พาน้องมา มามาพอทำรองเท้าให้ใหม่มา ไปไหนอีก ไปไหนอีกน้องหยง
โอ้ บ้า
อืม เหี่ยวก็เหี่ยวไปเลยไปหันกับไปตะคว้างในตี เออพี่มันเยี่ยว
เก่งเนาะ
เก่ง มาเร็วมาเร็ว โอ้ย
พ่อกองก็ใส่หมองบ่
อืม
เป็นจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามีดตัด มันถือไหวไหมเนาะ
มันมันไม่ตัดมันไม่กระดุกกระดิกแล้วลูก
อืม
เออ มันไม่กระดุกกระดิกแล้ว เอามือข้างนี้จับ
แห้งย่าน
เอาแต่แต่ คันบิด ถือขึ้นถือขึ้นเอาเบ็ดวางเบ็ดวาง
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ถือนี่ถือนี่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 เชือกนี่
เออ
อ่ะปล่อยเลย
แล้วอุ้มปลา เอาเอามือข้างนี้มาอุ้มสินี่มือข้างนี้มาจับนี่
<laughs>
โอ้เป็นอย่างจับเชือกจับเชือก
จับเชือกอ่ะ
เดี๋ยวจะไปล้างมือ
ย่าล้าง
อ่ะจับ
ให้
จับเชือกนี่
ไปแล้ว
แล้วกู
ผมก็ได้หลายลูกอยู่
เออได้หลาย
เออ
เอาไปพี่
ไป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 หาย่าน้อย ไป
ระวัง
มามาล้างมือ